พิษดราม่าชีวิตส่วนตัว ส่งผลให้พัคมินยองบุคลิกเปลี่ยนกลายเป็นคนเก็บตัว นักแสดงหญิงพัคมินยองซึ่งได้รับความนิยมจากละครเรื่อง Marry My Husband สารภาพว่าตอนนี้เธอกำลังเผชิญกับการเป็นคนที่เก็บเนื้อเก็บตัวมากขึ้น เรื่องนี้ถูกเปิดเผยขึ้นหลังจากมีแฟนคลับคนหนึ่งได้ขอให้พัคมินยองถ่ายทำวิดีโอบล็อกเมื่อไปเที่ยวพักผ่อนหลังได้รับรางวัลจากความสำเร็จของละครเรื่อง Marry My Husband ซึ่งพัคมินยองตอบว่าฉันจะพยายาม และบอกว่ามันอาจจะยากเพราะเธอเคยเป็น E แต่ตอนนี้กลายเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ I E และ I หมายถึงประเภทบุคลิกภาพซึ่งเป็นตัวแทนของ Extraversion และ Introversion ตามลำดับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำว่าตัวพิมพ์ใหญ่ I หมายถึงบุคลิกที่เก็บตัวอย่างมาก ก่อนหน้านี้พัคมินยองเคยพัวพันกับการโต้เถียงในชีวิตส่วนตัวระหว่างและหลังการออกอากาศซีรีส์เรื่อง Marry My Husband ดังนั้นหลายคนจึงกังวลว่าเธออาจเปลี่ยนบุคลิกเนื่องจากความยากลำบากที่เกิดจากการโต้เถียงจากข่าวที่ถูกเปิดเผยโดย Dispatch ที่รายงานว่าพัคมินยองได้รับการสนับสนุนทางการเงิน 250 ล้านวอน ขณะออกเดทกับแฟนเก่าของเธอ ต่อมาพัคมินยองออกมาโต้กระแสข่าวนี้ว่าเธอไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับเงินของอดีตแฟนเก่าทั้งสิ้น แม้ว่านางเอกคนดังจะได้รับความนิยมจากผลงานล่าสุด Marry My Husband ที่เพิ่งลาจอไป แต่ดูเหมือนว่าการโต้เถียงในชีวิตส่วนตัวทำให้บุคลิกที่ร่าเริงก่อนหน้านี้ของเธอเปลี่ยนไปเป็นเก็บตัวมากขึ้น